กดแล้ว
สวัสดีครับ
นี่ไง
สวัสดีครับช่างเก่ง
สวัสดีครับ
อ่ะ วันนี้ ช่างเก่งจะพามาดู อันนี้เขาเรียกว่ารุ่นไหนนะ
นี่เป็น313 GC ครับ
313 GC
ใช่ครับ ถ้าก่อนนี้มันจะเป็น D2 GC ใช่ผมจำไม่ได้แล้ว
ครับ
อันนี้มันจะเป็น GC ธรรมดาครับ
GC
ครับ
มันเป็นเครื่องอะไรครับตัวนี้
อันนี้เป็น เซลล์บอกว่ามันเป็นเครื่องใหม่กว่าตัวนั้น เครื่องตัว D2 มันน่าจะเป็น100แรงม้า ตัวนี้มันลดสเปคลงมาเหลือ95แรงม้าเพื่อประหยัดแต่แรงเหมือนเดิม
อ๋อ
ประหยัดแต่มัน
คอมมันเร็วไหม
อย่างนี้ผมก็ไม่ถามครับผมจำไม่ได้ครับว่าแต่เขาก็บอกมามันหลายอย่างมากเลยผมไม่รู้ว่า อะไรบ้างครับแต่ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับ
เหรอ อืม
เครื่องตัวใหม่อะไรประมาณนี้ครับ เป็นระบบอะไรนะ ไฟฟ้า
ไฟฟ้า
ครับ
จอยสติ๊ก
ใช่ไหม
ครับ
เรียกไม่ถูกเหมือนกัน
เขาเรียกว่าจอยสติ๊ก
อ๋อ
คือเป็นไฟฟ้าตรงปุ่มเลย
ใช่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 น่าจะใช่ครับ
ใช่ไหม ไม่มีสาย
ลองเปิดดูได้
เดี๋ยว ดูข้างในหน่อยไหม
ปกติเขาบอกว่าจะมีสายอะไรนะไฮดรอลิกลงมาตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ผมก็ไม่เคยเห็นของคนอื่นจริง
นี่ไง นี่ไง สายไฟ
ใช่ครับ
เฮ้ย สุดยอดตัวนี้ คือถ้าเป็นระบบน้ำมันเนาะ
ครับ
ถ้าพวกโอลิงมันหมดสภาพอ่ะมันก็จะรั่ว
อ่า ครับ
มันจะรั่วก็หยดมาตรงนี้แหละ
อ่า
ต้องเปลี่ยนซีลปุ่มซีลอะไร
ครับผม
แต่ตัวนี้คือตัดปัญหาเลยไม่มี มีสายไฟอย่างเดียวครับ เนี่ย นิ่มไหม
ลองได้พี่ลองขยับได้
โอ้
ลองขึ้นไปขับสักหน่อยได้พี่
ลองดูได้นะ
ได้ครับลองเลย ลองเลยครับ
ไหนขอลองหน่อย ต้องถอดรองเท้านะ
ครับรองเท้าครับ แต่ลูกน้องผมตีครับวันนั้นผมใส่รองเท้าขึ้นไปลูกน้องตีนะแข่งกันเลย
น้องตีเลยเหรอ
ครับเขาเป็นคนกวาด
โอ้ย
ลูกน้องรักรถครับ
ขนาดนั้นเลยล่ะ
ลูกน้องรักรถ กลับไปเปื้อนนี่เขาล้างแล้ว
เนาะ เอาสตาร์ทยังไงเอา
กดตุ่มครับ
ตรงนี้เหรอ ปุ่มนี้เหรอ
บิด
อ๋อ
รอสัญญาณแป๊บนะครับมันจะไม่ขึ้นหน้าจอ
อ๋อปิดตัวนี้ปุ๊บรอสัญญาณหน้าจอด้วย
ใช่ครับรอสัญญาณแป๊บนึงครับเขาบอกให้รอแต่ไม่รอก็ได้กดเลยก็ติดแต่เซลล์บอกว่ารอดีกว่า
รอดีกว่า
ครับรอแป๊บ
เป็นแคทมา เฮ้ย ครั้งแรกเลยเนี่ยที่ผมได้ขับคอนโซลไฟฟ้าเนี่ย ครั้งแรกเลย
แป๊บ
กำลังเริ่มระบบ
ตามได้เลยครับกดเขียวๆนะครับ
นี่เนาะ
นี่เลยครับ
โอ้ย เดี๋ยว อันนี้โมเดลเท่าไหร่นะ อันนี้สุดแล้ว
ของสมาร์ท
โอ้ ยังไม่ถนัดเท่าไหร่นะ เพราะว่า เป็นน้ำมันอ่ะ มันจะหน่วงหน่วงหน่อย จะหน่วงมือนะ ขับไปเรื่อยนะ เบา ว่ามันหนักมากนะเพราะว่าถ้าเป็น104อ่ะ มันจะ ต้องเบา ได้ ถ้ายางนั่นน่ะตัวจริงเลย แล้วมาเจอดินแบบนี้อ่ะ บอกได้เลย เพิ่งไปเหยียบไปแล้ว ไปเหยียบไปแล้วนะมันก็ยังจะวิ่งไปนะ เหยียบเต็มคันแล้ว ว่างกว่านี้ ใส่รถดัก
แต่ไม่ดังครับแต่ของผมไม่ค่อยดัง ผมว่าจะถอยคนยิงอะให้ได้ยินแต่
ช่างเก่งต้อง ใส่เตะลมแแล้ว
ก็ยังว่าอยู่อยากได้อยู่เหมือนกัน
ใส่สเต็ปสามช่าด้วย
โอ้โห
ชุดแต่ หกล้อไม่ได้ยินนะเนี่ย
ใช่ครับ
อ่า
กับสอนโยธีน
อืม
คนค่อนข้างมีอายุหน่อย
อ่าใช่ใช่
ครับ
นี่จริงๆจริงๆถ้าเปิดเพลงนิดหน่อยก็ไม่ได้ยินแล้วนะ
ไม่ได้ยินนะครับ
หกล้ออ่ะ
ใช่ไม่ได้ยินเลยล่ะ
อืมเนี่ยจำได้เลย ถึงนี่เลยอ่ะ จัดไป แต่ลมสามช่า12 สเต็ป
มันต้องต่อไงพี่ต้องมีลมไหมมันต้องมีหม้อปั่นมีอะไร
ฮะ มี ก็ ไอ้ที่เขาใส่รถกระบะกันอะ
ไม่เคยดูครับ
ที่ใส่รถกระบะเป็นหม้อลมแบบนี้ใช่ไหม
อ่า
แล้วก็มีปั๊มไฟฟ้าเลย
เคยดูอยู่ปั๊มไฟฟ้าปั๊มสำหรับเติมลมเติมอะไรเงี้ย
ครับอันนี้คือมันมีขายมาชุดมันเลย
อ๋อ
คือทั้งถังลมปุ๊บแล้วก็จะมีปั๊มไฟฟ้าติดมาให้เลยแล้วเราก็แค่มาเดินสายเข้า สายไฟเข้าปุ๊บ ให้ช่างเดินสายไฟให้พอเราบีบใช่ไหม พอลมหมดมันก็ปั๊มอัตโนมัติปั๊มเข้าถังอัตโนมัติเลยครับเราก็แค่หาที่ติดตั้งถังลมแค่นั้นแหละ
อ๋อ
ใช่
ที่เหลือเยอะ
อืม ใส่ตรงที่ ไหนอะ จริงๆใส่ตรงนี้ก็ได้นะจริงๆเนี่ย สวยเลย ตรงนี้ก็ได้เนี่ยนี่
ถังลมมานะ
ฮะ
ถังลมมานะ
ก็ ยาวอย่างเงี้ย มีน็อตจับพอดีเลยเนี่ย ไม่ต้องแปลง เนี่ย จับตัวนี้ก็ได้เนี่ย ทำขาขึ้นมา เอาถังลมเอ็ดเลย อ่า
ต้องให้
ดีเลยเนี่ย
ต้องให้เขาทำ
ฮะ
ต้องให้ช่างทำ
ใช่ อันนั้นก็ใส่ข้างบนเลยสองปากเลย โอ้โห ลั่นปุ้งเลยนี่ ไป เดี๋ยวให้เขาทำงานครับ เสียเวลาทำงานเขา
เดี๋ยวให้ลูกน้องทำงานต่อ
ได้
นี่ไงที่พวกบอกเหม็นอะไรเนี่ยเหม็นอะไรเน่าเนี่ย
ฮะ
อะไรไม่รู้เน่า
เนี่ย
ดีแล้วพี่ไปเหยียบ
หนูหรือเปล่า ช่างเก่งครับ
ครับผม
ไปบุรีรัมย์ แวะไปเที่ยวเล่นบ้านผมได้นะ
จะไปสักเดือนได้ไหมครับ
ฮะ
ไปสักเดือนนึง
ได้
<laughs>
ได้เลยไปเดือนหนึ่งได้เลย
ได้ครับผมก็มีไป
เคยไปไหม
เคยผ่านครับแต่ยังไม่เคยไป
อ๋อ
ผ่าน
ยังไปเที่ยวสนามไอโมบายไปยัง
ยังครับ
ยังไม่เคยไป
ใช่ครับ
ถ้าไป ไปบ้านผมได้
ได้ครับเผื่อไปเที่ยวพาผมหาปลาไหมมีไหมหาปลา
ครับ ฮะ ปลาหาปลาบอก อืม มันก็มีอยู่นะ
<laughs>
แต่มันหาแบบที่นี่ไม่ได้นะ
อะไรอ่ะ
มันต้องไปหว่านต้องไปอะไรนะ
อ๋อมีปิงนะเขาว่าอีสานมีปิง
มี
กลัว
เอาอยู่นี่ไม่มีเหรอ
ไม่มี
เอา
จะมีฝั่งไทยที่ไปอะมีแต่ฝั่งนี้ไม่มี
แต่หนูอ่ะเยอะ
หนูเยอะ
อ่า
สองขายไหม
มี
<laughs>
มีหมดเลยครับ <laughs> แต่หนูมีจริงหนูเยอะนะเกี่ยวข้าวเสร็จอ่ะอยู่นี่ไม่มีโพนใช่ไหม
ไม่มีครับ
แต่อีสานโพนเยอะ ไปหาตามโพนเลยเกี่ยวข้าวเสร็จอ่ะใช่ไปยิงตามโพนเลย
อืม อืม ที่นี่มันอยู่ตามหัวคะนามันไม่ค่อยเยอะครับเพราะ
อยู่ตามหัวคันนา
ใช่ครับ
แล้วตัวใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่หนูท้องขาว
ไม่ใหญ่
ใช่ครับ
โอ้อีสานนี่ขนาดนี้เลย หนูนาน่ะใหญ่
มีโอกาสจะต้องแวะไปหา
เกี่ยวข้าวเสร็จ เกี่ยวข้าวเสร็จประมาณ เดือนหนึ่งอ่ะ
อืม
เริ่มละหนูเยอะช่างเก่งชอบหาเนี่ยไปอีสานเนี่ยไม่ผิดหวังเลย
ใช่ใช่ ผม ชอบกินหนูมาก
ใช่ไหม
ใช่ครับชอบกินหนูหนูนี้หนูจริงครับคือหนูย่าง
หนูอะไร หนูย่าง
ใช่ครับแต่ก่อนนะก็บ้านจนอ่ะเขาก็หาหนูหาอะไรให้กินก็เป็นคนชอบหนูมาตั้งแต่เด็กคุณลุงก็จะขุดหนูมาให้กินเอาไปไว้กินโรงเรียนกินกับข้าวที่โรงเรียนครับ
อืม อืม ครับ
ก็เลยชอบกินหนูมาตลอด
เห็นถือไอ้ปืนอะไรนะ
ปืนอันนั้นเป็นปืน ปืนอารมณ์
มันยิงได้เหรอ
ใช่ได้ครับได้
ยิงหนูเนี่ยนะ
ยิงจากเนี่ยทะลุออกตูดอ่ะ
เหรอ
ครับ
ผมเห็นไปยิงใกล้ๆเลยอ่ะ
ครับก็ยิงระยะรถเนี่ยยิงได้ครับตายทะลุเลย
อ๋อ
ยิงเข้าหัวก็ทะลุคอเลย มันเป็นปืนที่เขาไว้ เล่นกันแต่ผมให้เขาทำพิเศษ
อืม
เบาและแรง
อ๋อ
ปกติมันก็
น้ำหนักก็เบา
เบาครับมันเป็นพลาสติก
อ๋อ
ทั้งหมดเลยแค่ข้างในเป็นแค่เป็นมอเตอร์อะไรที่มันมีความหนักเพราะว่าต้องถือทั้งคืนเนี่ย
อ่า อืม อ่าอ่าอ่า
ถ้าจะใช้หนังกระติกผมก็ยืดหนังกระติกอะยืดไม่ไหว
อืม
เพราะว่าตัวเล็กแรงอะน้อยหนูไม่ตาย
อ่า เออ
ก็เลยต้องหาเครื่องทุ่นแรง
ผมเห็นถืออ่ะผมก็เลยว่าเอ้ยมันยิงได้จริงเหรอมันไม่หนักเหรอเห็นถือไปยิงกันอ่ะ
ไม่หนักครับ
เออ
ผมทำมาเบาแล้วแม็กนึงก็ใส่เลย600ลูกมันยิงไปเถอะ
ป๊าด 600 ลูก
เดินคืนนึงก็ยิงไม่หมดแล้วครับลูก
โอ้โหย มันต้องใช้ลมไหม
ใช้ไฟฟ้าครับ เป็นแบตเสียบเป็นมอเตอร์
เราเสียบชาร์จครั้งหนึ่งมันยิงได้เยอะไหม
เป็นพันลูกครับยิงไม่
พันลูกเลยนะ
ใช่ครับ
เฮ้ย
ยิงไม่หมดหรอก แบตผมไม่เคยยิงหมดสักที
อืม
เดินไม่ทั้งคืนก็ไม่หมดหรอกครับ
แบบนี้ไปหาอีสานสบายเลยอะ
ต้องมีโอกาสต้องไป
สนุกเลยนะ
ใช่ครับ
เออ
ผมอยากเจอมากเลย แถวบ้านมีแต่หนูเล็กเพราะยิง
เออผมเห็นเดินยิงมีแต่ซ้ำนี่ใช่ไหม
ใช่ครับตัวนี้น้อยน้อย
เอออยู่นู่นอะตัวใหญ่
ตัวใหญ่ก็ต้อง3 เมตรอะถึงจะอยู่
ๆใช่ไหม
ครับผมเคยยิงหนูใหญ่ประมาณ2-3 เมตร
อ่า
ถึงจะอยู่
ใช่ใช่ใช่
เพราะลูกมันเล็ก
อืม
จะเป็นลูกดอกอ่ะมันปักดินไง
ใช่ปักแล้วอยู่เลย
แต่ผม กลัว เห็นข่าวเขาทะลุสมองยิงกันออก
เหรอ
ปืนยิงปลาพี่
อ๋อ
ผมเลยเป็นโรคที่กลัว
อืม
กลัวมันไล่ลั่นใส่คนรอบข้างเรากลัวมัน อะไรที่มันไม่ปลอดภัยเราก็ อีนี่มันทำมันลั่นปุ๊บมันก็แค่เป็นลูกกระสุน
อ่า
ไม่เจ็บอันนั้นอ่ะเขาอาจมีถึงเสียชีวิตได้
อืมอืมอืม
เราก็เน้นปลอดภัยดีกว่าเพราะบางทีคนที่เขาถ่ายตามเราด้วยแฟนผมไปตามผมเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าหันบางทีเงี้ยไปลั่นใส่เขาเราก็เลือกที่ความปลอดภัยดีกว่า
อื ม อ่าฮะ เออ เออใช่ แล้วมันเป็นลูกอะไรพลาสติกหรือตะกั่ว
พลาสติกพลาสติก
พลาสติกนี่นะ
ใช่ครับปกติ
เฮ้ย
เขาเรียกลูกเซรามิก
อ๋อ
เซรามิกครับ
เซรามิก
ใช่ครับ
เนี่ยอยากพาช่างเก่งไปหาหนูแถวอีสานมากเลย ไปนี่ถ้าไปนี่ต้องไปกับหมอตาลนะ เก่งพานล่าหนูเลยในทีมงานผม
อ๋อ อ่า
ใช่เก่งไอ้หมอนี่
ได้มีโอกาสต้องไป
อ่า โอเคเดี๋ยวผมขอตัวเดินทางกลับก่อนนะ
ได้ครับผม
ขอบคุณช่างเก่งมากเลยครับ
ครับเดินทางปลอดภัยครับ
สวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับ
บ ไปเลยครับดีครับ ไปถ่ายรูปสักแจ๊กหน่อยดิ ตรงนี้
เดี๋ยวผมขอเลขที่เราผมไป ถ่ายรูปก่อนกันนะครับ
ยังไม่ได้กดเลย